ขอให้ยกจริงๆ ขอให้ยกจริงๆเลยนะ พร้อมนะ พร้อมนะดนตรีขึ้นเลยค่ะ ฉันมองเธออยู่ที่ริมหน้าต่างในใจก็เขินเธอแต่แค่แอบมองเธอไกลๆแอบหวังเล็กๆไม่รู้ต้องเริ่มยังไงให้เธอได้รู้ความในใจสักที เอาจริงวันนี้เธอยืนไกลไกลฉันพูดได้ไหมหรือว่าฉันควรจะยิ้มให้เธอ เอาไงดีก็คิดก็ยิ่งเริ่มเบลอในทันใดนั้นเธอก็พูดออกมาว่าแอบรักฉันมาขอมือขอมือขอมือ พูดคุยและได้เจอทุกวันทั้งนี้ขอมือหน่อยสิหน่อยสิ มันเป็นอะไรที่ทำให้ฉันไปไม่เป็นก็จูใจแทบไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหวพูดอะไรก็แล้วเธอไม่คิดไม่ฝันว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอยากจะขอเวลานอกให้ฉันเตรียมใจสักนิดหนึ่งดีน้อยใจจังเลยมือไม่มาเลยขอมือเร็วทุกคนมือขึ้นสูงเยี่ยมยอด เอาจริงๆวันนี้เธอยืนไกลไกลฉันคงได้ไหมหรือว่าฉันควรจะยิ้มให้เธอ เอาไงที่ก็ยิ่งเริ่มเบลอในทันใดนั้นเธอก็พูดออกมา ว่าแอบรักฉันมาตั้งนาน อยากพูดคุยและได้เจอทุกวัน โอ้ตั้งตัวมันใจมันเป็นอะไรที่ทำให้ฉันไปไม่เป็นกับเขา พูดอะไรก็แล้วเธอไม่คิดไม่ฝันว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอยากจะขอเวลานอกให้ฉันเตรียมใจสักนิดหนึ่งคนเดียว พร้อมยัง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  One two three four กรุณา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  เคยถึงหัวใจแต่แทบไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหวพูดอะไรก็แล้วเธอไม่คิดไม่ฝันว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอยากจะข ขอเวลานอกให้ฉันเตรียมใจสักนิดก็เพราะว่าแค่ใจเต้นไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มหวั่นไหวพูดอะไรก็ไม่เจอไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะเป็นแบบนี้ได้ยังไงอยากจะขอเวลานอกให้ฉันเตรียมใจสักนิด ให้ฉันเตรียมใจสักนิด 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 นะคนดี ขอบคุณมากค่ะ โน้ตเห็นแล้วล่ะว่าทุกคนนะมีความบ้าอยู่ในตัวอยู่แหละดีแล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราสนุกได้นะเวลาที่เราไปดูคอนเสิร์ตไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอทุกคนนะคะให้ความร่วมมือกับศิลปินเนี่ยศิลปินก็จะยิ่ง happy ยิ่งแบบเอาพลังที่แบบซ่อนไว้ตั้งแต่หัวแม่เท้าเนี่ยออกมาให้หมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องสาวนทนะคะขึ้นมาเป็นคนต่อไปเนี่ยอยากให้ทุกคนเต็มที่กับน้องมากๆเพราะว่าน้องนทคนนี้นะคะไซส์เธอไม่มีใช้ไซส์เธอไม่ใหญ่อย่างเดียวนะคะแต่พลังเธอล้นหลามมากๆนะคะคือเห็นนทแล้วเนี่ย น้องสาวนทนะคะมากกว่านทพันเท่านะคะก็ทุกคนก็เตรียมใจดีๆไว้แล้วกันสำหรับตอนนี้ขอมอบเวทีให้กับซิลวี่ค่ะ